สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเรื่องลิมิตกันนะครับ เวลาเราทำเรื่องลิมิตอ่ะ เราสามารถเนี่ยแทน x ดูว่า x มันเข้าใกล้อะไรนะครับ เราสามารถแทน x ลงไปในที่เขาให้มาได้เลยนะครับ ตรงไหนมี x ก็แทน x เป็นเป็นหนึ่งให้หมดเลย จะได้ว่าหนึ่งกำลังสองบวกกับหนึ่งลบสองส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งซึ่งข้างบนหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสองลบสองกลายเป็นศูนย์ข้างบนกลายเป็นศูนย์ข้างล่างก็หนึ่งลบหนึ่งกลายเป็นเป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ให้ใช้กฎของโลปิตาลคือ diff บน diff ล่าง ให้เรา diff บน แล้วก็ diff ล่าง โอเคนะครับ เราจะไม่ต้องไปจัดรูปเลยนะ diff บน diff ล่างเลย อย่างเช่นข้อนี้เราจะได้ว่าไงครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่ง diff บน diff ก้อนบนก่อนนะครับ ก็จะได้ว่า สองเอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ตบสองลงมา diff x ได้ได้หนึ่งส่วนด้วย diff x กำลังสองได้ สองเอ็กซ์ ลบ diff x ได้ได้หนึ่งอ่ะ ต่อจากนี้เราก็ลองแทนเหมือนเดิมนะครับ แทนไปกลายเป็นสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วย เท่าไหร่ครับสองคูณหนึ่งลบหนึ่งข้างบนก็จะกลายเป็นสองบวกหนึ่งส่วนด้วยสองลบหนึ่งหรือเท่ากับสามก็ตอบ โอเคนะครับ ให้ใช้กฎโลปิตาลนะครับ ดิฟบนดิฟล่าง ตัวนี้เลย ถัดมานะครับ อ่ะดูข้อถัดมา ข้อ ข้อที่สองอ่ะลองแทนลงไป แทน x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เข้าใกล้ลบหนึ่งเราก็แทน x เป็นลบหนึ่งลงไปในสมการ ก็จะได้ว่าลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งกำลังสองบวกกับสามคูณกับลบหนึ่งแล้วก็บวกบวกสองซึ่งเท่ากับข้างบนกลายเป็นศูนย์ข้างล่างลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบหนึ่งคูณกับสามได้ลบสามแล้วก็บวกสองซึ่งข้างล่างก็กลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์พอดี ดังนั้นอันนี้ก็ใช้กฎโลปิตาลได้ คือการ diff บน diff ล่าง แล้วก็ diff เลยครับ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง diff x ได้ได้หนึ่ง diff ค่าคงที่ได้ได้ศูนย์ ส่วนด้วยตัวนี้ x กำลังสอง diff ได้ สอง x บวกกับ สาม x diff ได้ได้สาม เราก็แทนอะไรครับ แทน x เข้าใกล้ลบหนึ่งลงไป ตรงไหนมี x แทน x เป็นลบหนึ่ง ก็จะได้ว่า หนึ่ง ส่วนด้วย สองคูณลบหนึ่ง บวกสาม ซึ่งเท่ากับ ลบสองบวกสาม ก็ได้หนึ่งกลายเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับหนึ่ง อันนี้จะใช้ในกรณีที่เป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับกฎโลปิตาล มาดูข้อสี่กันนะครับ เรื่องลิมิต เราก็ แทน x ลงไปนะครับ x เข้าใกล้ลบสี่เราก็แทน x ลงไปในสมการที่เขาให้มาข้างหลังเลย ก็ได้ว่า square root สี่ลบสองส่วนด้วย สี่ลบสี่ square root สี่ก็คือสอง สองลบสองก็เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วน ศูนย์ส่วนศูนย์ให้เราทำการ diff บน diff ล่าง โอเคนะครับ diff บน diff ล่างแล้วก็แทนค่า x ดังนั้นตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า square root โอเคนะครับ ให้เราอ่ะเอามาคิดแยก อ่า มาคิดแยก แยกข้างนอกเลย เอามาทดทดข้างนอกนะครับ diff square root x อ่ะ เดี๋ยวเป็นแบบนี้ดีกว่า square root x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เปลี่ยน square root ให้เป็นเลขยกกำลังกลายเป็นกำลังหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสอง หลักการ diff diff ยังไงครับ diff ได้ไง ให้เราทำไมครับ ตบกำลังลงมา ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง square root x อ่ะ ไม่ใช่ครับ x กำลังหนึ่งส่วนสองลบอะไรครับ ลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง x กำลัง ลบหนึ่งส่วนสองกำลังเป็นลบ ตบลงมาอยู่ข้างล่าง ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน สอง x กำลัง หนึ่งส่วนสอง หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง square root x โอเคนะครับ ให้เราจำไว้เลยว่า diff square root x ได้หนึ่งส่วน สอง square root x ซึ่งตัวนี้ลิมิตมันเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้สี่ แทน x เท่ากับสี่ลงไป ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสอง square root สี่ ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสองเป็นหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นเราได้แล้วครับ diff ข้างบนได้หนึ่งส่วนสี่เรามาเขียนเลย ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ diff ค่าคงที่ได้เท่าไหร่ครับ diff สองได้ได้ศูนย์ diff x ได้ได้หนึ่งก็ส่วนหนึ่ง diff ค่าคงที่ก็ได้ได้ศูนย์ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นของ x นะ diff x ได้หนึ่งนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งส่วนสี่ โอเคนะครับ